มาแล้วจ้า สาวถูกกล่าวหาเป็นมือที่สามคู่พลอยทูโผล่โพสต์สตอรี่แบบนี้ เรียกว่าโดนพิษการขุดของเหล่าชาวเน็ตเต็มๆสำหรับสาวนางหนึ่งที่มีภาพคู่สนิทสนมกับหนุ่มทูอดีตแฟนหนุ่มของพิธีกรสาวชื่อดังพลอย หอวัง ซึ่งชาวเน็ตมีการป้ายสีหาว่าเธอนี่แหละคือมือที่สามทำลายความรักของคู่นี้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวที่ถูกกล่าวหาก็มีความเคลื่อนไหวโดยเธอได้โพสต์สตอรี่ชี้แจงเป็นบทสนทนาแชทที่คาดว่าเธอน่าจะคุยกับหนุ่มทูซึ่งฝ่ายชายก็มีการยืนยันให้ว่าเธอเป็นแค่แฟนคลับที่มาขอถ่ายรูปเฉยๆ โดยสาวรายนี้ยังมีการเขียนข้อความกำกับไว้ด้วยว่าอย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นแค่เพียงรูปถ่ายหรือแค่คลิปสั้นๆนะคะ หนูก็แค่ เอฟ ซี คนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมือที่สาม